I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่อยู่ที่นักเตะแมนยูไนเต็ดบอกสิ่งที่แฮร์รี่เคนต้องทำหากอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าทีมปีศาจแดงได้ส่งสารไปยังกองหน้าของทัพไก่เดือยทองว่าเขาต้องทำอะไรบ้างหากอยากที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดบิ๊กทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการส่งข้อความไปหาแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าถ้าหากเขาอยากย้ายทีมจริงๆควรที่จะเริ่มไปคุยกับสโมสรและขึ้นทะเบียนเป็นผู้เล่นที่ต้องการย้ายออกจากทีมตามรายงานล่าสุดนะครับจากเดลี่เมลอย่างที่รู้กันว่าไม่มีทีมไหนที่จะให้ความสนใจในตัวของกองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนเท่ากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากอีกแล้วเนื่องจากพวกเขาต้องการแก้ไขปัญหาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและคิดว่าหัวหอกรายนี้มีศักยภาพและประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกมากพออย่างไรก็ตามนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเดอะเทเลกราฟได้ออกมารายงานว่าทัพปีศาจแดงนั้นได้ยกธงขาวสำหรับดีลของแฮร์รี่เคนแล้วเนื่องจากพวกเขามองว่าราคาค่าตัวของกองหน้ารายนี้ที่พุ่งสูงมากถึง100ล้านปอนด์นั้นแพงเกินไปกับสัญญาที่เหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นล่าสุดนะครับเดลี่เมลได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่ยอมแพ้ในดีลนี้และได้ทำการบอกวิธีให้กับแฮร์รี่เคนว่าควรที่จะไปขึ้นทะเบียนกับสโมสรว่าเป็นนักเตะที่ต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อบังคับและแสดงความต้องการให้สโมสรได้รับรู้ตามรายงานยังระบุอีกว่าแมนยูไนเต็ดยังคงเชื่อว่าแฮร์รี่เคนต้องการที่จะย้ายมาอยู่ในทีมของเอริกเทนฮากจริงๆกองหน้าวัย 29 ปีก็พร้อมที่จะต้องไปขอร้องสโมสรให้ปล่อยตัวเขาออกจากทีมอยู่แล้วซึ่งทุกอย่างในตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะแล้วสำหรับแฮร์รี่เคนยิงไปแล้วทั้งสิ้น 280 ประตูพร้อมกับทำได้อีก 64 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 435 เกมทุกรายการให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่เชื่อมากว่าในตอนนี้แฮร์รี่เคนต้องการความท้าทายใหม่ๆและความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งแล้วทั้งนี้นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วเรอัลมาดริดอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่จากลาลิก้าสเปนก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ต้องการตัวของแฮร์รี่เคนเหมือนกันหลังจากที่พวกเขาเสียคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก่าไปให้กับทีมในลีกซาอุดีอาระเบีย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับโรมาโน่เผยผีคุยเมสันเมาส์ลงตัวเตรียมยื่นซื้ออีกรอบฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังได้เปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะยื่นเมสันเมาส์อีกครั้งแม้ว่า2ข้อเสนอก่อนหน้านี้จะโดนเชลซีปฏิเสธมีรายงานว่าปีศาจแดงได้อัปเกรดข้อเสนอครั้งล่าสุดด้วยจำนวนเงิน50ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเมสันเมาส์เข้าสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่เชลซีก็ยังคงปฏิเสธอยู่เข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอเมสันเมาส์อีกครั้งเงื่อนไขส่วนตัวได้รับการตกลงกัน 100% แล้ว และเมสันเมาท์มีแผนที่จะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีแมนยูไนเต็ดต้องการให้เรื่องนี้จบลงเร็วที่สุด และพวกเขาจะไม่ยื่นข้อเสนอที่เชลซี ตอนนี้เชลซียืดหยุ่นแล้ว โดยคาดว่าเงิน 60 ล้านปอนด์จะทำให้ดีลนี้จบได้ โดยล่าสุดเมสันเมาท์ยืนยันที่จะไม่ต่อสัญญาใหม่กับเชลซีนะครับ เพื่อกดดันให้แมนยูไนเต็ดเร่งคว้าตัวให้เร็วที่สุด โรมาโน่ได้เสริมว่าทีมเอเย่นของเมสันเมาท์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษยืนยันกับทางเชลซีอีกครั้งนะครับว่าตัวนักเตะไม่ต้องการต่อสัญญาใหม่กับทัพสิงห์บลูเพื่อเป็นการกดดันให้เชลซีลดค่าตัวในการขายเขาออกไป ด้านฮาเวิร์ดเนิร์ดนักข่าวของ BBC เทียหนึ่งรายงานตรงกันว่าเมสันเมาท์ใกล้ที่จะย้ายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดแล้ว ทั้งนี้สัญญาของเมสันเมาท์เหลือกับเชลซีอีกไม่ถึง 1 ปีเท่านั้นสำหรับดีลของเมสันเมาท์ส่วนตัวแอดมินคิดว่าน่าจะจบนะครับเพราะสำนักข่าวแต่ละสำนักได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันแล้วตอนนี้ไม่น่าจะมี 48 ชั่วโมงในตำนานอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับรีโอสกิดผีเซนซูอาเมนี่คุมกลางรีโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกโรงแนะนำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวซูอาเมนี่กองกลางของเรอัลมาดริดเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เรอัลมาดริดปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสมาจากโมนาโกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 68 ล้านปอนด์ดีลนี้ช่วยปูทางให้คาเซมิโร่ย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางอีกครั้งโดยได้ยื่นข้อเสนอคว้าตัวเมสันเมาท์แต่ถูกเชลซีปฏิเสธทั้ง2ครั้งขณะเดียวกันนะครับเรอัลมาดริดกลายเป็นหนึ่งทีมที่มีตัวเลือกกองกลางที่ดูดีที่สุดหลังจากที่พวกเขาได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าร่วมทัพเฟอร์ดินานด์ยอมรับว่าเขาชื่นชอบซูอาเมนี่และอยากให้ปีศาจแดงเซ็นสัญญาดาวเตะวัย 23 ปีมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันคุณรู้ไหมว่าผมจะเลือกใครในตำแหน่งกองกลางผมจะทุ่มซื้อซูอาเมนี่เฟอร์ดินานด์พูดในรายการช่อง YouTube ส่วนตัวนะครับเขาได้รับโอกาสลงเล่นน้อยกับเรอัลมาดริดเขาเป็นตัวเลือกที่แตกต่างแต่เขาจะพัฒนาเป็นนักเตะระดับท็อปได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเบอร์บาตอฟวอนผีให้โอกาสซานโชพิสูจน์ตัวเองอีก1ปีเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าเจดอนซานโชควรได้รับโอกาสอีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อพิสูจน์ว่ายังดีพอในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหรือไม่ซานโชย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 อย่างไรก็ตามนะครับเขาไม่สามารถสร้างอิมแพกอย่างที่ถูกคาดหวังไว้ได้แนวรุกทีมชาติอังกฤษทำได้เพียง 12 ประตูและ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 79 นัดทำให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักโดยบางกระแสก็อยากให้ปีศาจแดงขายทิ้งแล้วอย่างไรก็ตามนะครับเบอร์บาตอฟรู้สึกว่าดาวเตะวัย 23 ปีสมควรได้รับโอกาสอีกปีเพื่อพิสูจน์ว่าเขายังเป็นนักเตะที่มีคุณภาพผมเชื่อว่ามันยังเร็วไปที่จะขายเจดอนเบอร์บาตอฟบอกกับทอล์กสปอร์ตผมคิดว่าเขาต้องการอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลกับสโมสรเพื่อพิสูจน์ว่าทำอะไรได้บ้างและแสดงให้ทุกคนเห็นว่ายังมีคุณภาพอย่างที่เราเคยเห็นตอนที่อยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถ้าเขาทำได้ไม่ดีอีกในฤดูกาลหน้าก็อาจจะถึงเวลาพิจารณาปล่อยเขาออกไป เขาจำเป็นต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับฤดูกาลหน้า และจำเป็นต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมรอบตัว ทั้งในสนามและนอกสนาม ถ้าจิตใจของเขาอยู่ในสภาพที่ถูกต้อง ผมก็เชื่อว่าเขาจะมีฤดูกาลที่ดีสำหรับประเด็นของเจดอนซานโชนะครับก็มีข่าวออกมาว่าหลายทีมให้ความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์หรือแม้กระทั่งต้นสังกัดเก่าอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรควรเก็บเขาไว้หรือไม่สำหรับเจดอนซานโชลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับปิดท้ายกันที่เตรียมย้ายทีม ฟันเดอร์เบกถูกเอเจนต์เสนอขายให้โรม่า มีรายงานว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกมิดฟิลด์ชาวดัตช์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกเสนอขายให้กับโรม่านะครับ โดยนักข่าวจากสกายสปอร์ตรายงานว่าโรม่าทีมดังของเซเรียอาอิตาลีได้รับการติดต่อจากคนกลางและเอเจนต์ที่ได้เสนอดอนนี่ฟันเดอร์เบกให้ทีมดังในอิตาลีพิจารณา ซึ่งมิดฟิลด์ชาวดัตช์ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรกับปีศาจแดงทำให้เขาอยู่ในรายชื่อนักเตะที่เตรียมถูกขายทิ้งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่กระนั้นโรม่าไม่ได้มองว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นเป้าหมายหลักที่ทีมต้องการดึงตัว อย่างไรก็ตามนะครับ คาดว่าโรม่าจะประเมินสถานการณ์และจะยื่นข้อเสนอในรูปแบบสัญญายืมตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เนื่องจากทีมหมาป่าแห่งกรุงโรม ภายใต้การคุมทีมของโซเช่มูรินโญ่ยังคงมองหานักเตะเข้ามาเสริมทัพก่อนเปิดฤดูกาลหน้า และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 22 มิถุนายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมิ นกราบสวัสดีครับ
Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me